สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Boy59 Shop นะครับ วันนี้ 59 Review EP ที่เท่าไหร่ครับพี่
EP ที่9ครับผม
วันนี้เรียกได้ว่า ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วก็คือเป็นแบรนด์เดียวกัน ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
ใช่ครับผม รุ่นใหม่ล่าสุด
สดๆ ร้อนๆ นะครับก็คือ
ใช่
JV Custom รุ่นอะไรครับพี่
Mod-S HH
HH
ครับผม
ก็คือว่าเป็น Modern Strat
ใช่
ที่ HH ก็คือ ทำคู่
ใช่ครับ
นะครับ อ่ะเรามาเริ่มสเปคกันไหมพี่
จัดไป
อ่ะแต่ว่ายังไงก่อน
อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Boy59 Shop นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ทาง YouTube ด้วยครับผม
ครับ
ไปเลยครับผม
มาที่สเปคเลยครับ เริ่มที่ตัวหัวเลยพี่
ตัวหัวก็เป็น
รอบนี้พิเศษนะ
ใช่
เรียกได้ว่า
พิเศษเยอะเลยใส่ไข่
เรียกได้ว่าจัดเต็มสำหรับคนที่อยากให้มันจบ
ใช่
ในตัวเดียว แล้วก็ตามคอนเซปต์รุ่นที่เป็น mod นะ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็น Super Strat ที่ราคาดีที่สุดในตลาดท้องตลาด เลย
ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
ในสเปค ที่เป็นสเปคแบบนี้นะครับ
และเสียงที่ได้มาและสัมผัสที่ได้เล่นน่ะ
ใช่ ใช่
ผมว่าผมเล่นมาสักพักละก่อนเริ่มจะถ่ายนะครับอ่ะเริ่มที่หัวพี่
เริ่มที่ลูกบิดก่อนเลย ลูกบิดก็จะเป็นล็อกสายมาเรียบร้อยแล้วครับผมไม่ต้องมาเปลี่ยนแล้วครับ ลูกบิดล็อกสายเลย
น่าจะเป็นจากเกาหลีนะ
ใช่
งานเกาหลีนะลูกบิด
ใช่ครับ
แต่ว่า JV Custom เป็นแบรนด์จากอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ครับผมข้างหน้าก็จะเป็น มี JV Custom
Headstock จะใช้เหมือนรุ่นก่อนนะครับเหมือนรุ่นที่เป็น Origin ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็เป็น nut เป็น bone เหมือนเดิมครับผม
เป็นกระดูกนะครับมี string ทีหนึ่งตัว คอโอ้โห
โอ้โหอันนี้ลั่น
ลั่นจัด
อันนี้ลั่นจัดเลย
นึกว่าเป็นแบบแบรนด์แบบ high-end boutique อ่ะ
High-end เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไม่
เดี๋ยวโดนขย้ำนะ
ได้
เรียกว่าเสือมาทั้งป่า นี่
โอ
โอ้โห
้
โคตรจัดอ่ะ ก็คือเป็น Flame Maple Roasted Neck นะครับ
ใช่ครับผม
ทั้ง fingerboard และตัวคอ โอ้โหตัวนี้คือโคตรจัด
ใช่ ตัวนี้สวยมาก
แล้วก็ Radius จะเป็น 14 นิ้ว
ถูกต้องเป็น
ใช่ครับ
fret jumbo นะครับผม
จัมโบ้ มี dot ก็มี side dot ตรงนี้ด้วยสีขาว แล้วก็ข้างหน้าเป็น
ใช่ครับ
dot สีขาวเหมือนกันครับอ่ะลืมบอกว่า
พิเศษ
24 fret
ถูกต้อง
เขาไม่ใส่ dot เพื่อความกวนๆมันนิดนึง นะครับแล้วก็ขันคอ
ด้านมาขันคอตรงนี้นะครับเปลี่ยนจุดขันคอ
ครับ มาด้านล่างแล้วก็ ปิกอัพเป็นแบบไหนครับพี่
ปิกอัพเป็น Alnico ครับผม
Alnico นะครับ
ของทางโรงงานเขาครับ
เป็น humbucking
ฮัมคู่ body เป็น Alder
body เป็น body เป็น Alder น้ำหนักกำลังดี
แล้วก็ ตัวสีตัวนี้ก็เรียกว่าสี Night Sky
Night Sky นะครับแล้วก็มีการปรับ
โอ้อันนี้สวย
ไม่รู้
ตัวนี้สวยงามเลยว้าว
เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับ curve ตรง neck joint นะครับ
ให้เล่นง่ายให้เล่น fret ในง่ายสำหรับชาวที่โซโล่
แล้วก็โอ้โห
ชอบโซโล่
แบบว่าทำงานแบบว่าเหมือนแบรนด์รุ่นใหญ่ๆเลยนะ
เนียบ ใช่เนียบมาก
ครับ
นี่โอ้โหเห็น flame ไหม โอ้โหคือ
โคตรลั่น
flame ลั่นจัด
ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้นั่นแหละคือเป็น
ใช่
neck ที่ใช้คอเป็น flame maple
ใช่ Roasted Flame Maple
อ๋อแล้วก็ shape คอจะเป็น
Medium C เหมือน เดิม
medium C นะครับ
ใช่ครับ
ก็คือไม่ใหญ่ไม่เล็ก
ใช่
กำลังดีแล้วก็หย่องก็จะเป็นบล็อกเต็ม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น2เสานะครับเป็นแบบ modern
two point
แล้วก็ control มีอะไรบ้างพี่
มี volume 1 volume 1 tone ครับผมตัวนี้ก็จะไม่ได้มีตัดคอยเลยครับแต่ว่าจะตัดคอยอยู่ใน5ทางตัวนี้เป็น5ทางนะครับ
พิเศษตรงนี้แหละ
5 way แล้วก็แก๊กแก๊ก1ก็เป็น hum เต็ม full hum ส่วนแก๊ก2เนี่ยจะเป็นเหมือน Tele ครับผม
เอาคอย
เอาเนอร์คอยใช่ตรงนี้ แก๊ก3ก็จะเป็น hum คู่ hum คู่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพิเศษตัวนี้จะเป็น parallel ตัว hum หน้าครับผม ก็จะเป็นการต่อแบบว่าเอาคอย2คอยมามัดรวมกัน
อ๋อแต่ว่าไม่ได้โทนเหมือนพวก
full hum ปกติ
single coil neck ใช่ไหมพี่ไม่ใช่ฮะ เสียง
คล้ายๆใช่ความ twang เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่ามันจะเป็นยังไง
โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น full neck
ใช่ก็มัดรวมแล้วก็ยิงออกอันนี้ก็ค่อยๆเรียงเหมือนการต่อ2แบบตัวนี้ก็คือ
ครับ แล้วก็ตัว knob นี่จะเป็นมารูปแบบใหม่นะเป็นแบบเรียกว่าเป็นทรงหมวก
หมวก
นี่นะครับ ก็เรียกว่าสรีระค่อนข้างจะ modern มีการ
ใช่
craft ตรงนี้มีการตรงนี้
สวยงาม ส่วนตรงส่วนที่เป็นสีฟ้าเนี่ยคือเขาจะมีเป็นเหมือน metallic ที่เป็นออกกากเพชรนิดๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็ค่อนข้างสวยงาม
แล้วก็เป็น burst เข้ามาให้เป็นแบบเป็นดำเลยครับ
ใช่เบิร์ดเข้ามาเป็นดำ ใช่
ก็ตามชื่อ
ใช่ครับ ผม
Nice Guy ฝันดีเลยครับ
ดี
มาแล้วก็ไม่มีแล้วนะพี่
ไม่มีแล้วครับใช่ครับ
อ่ะ สำหรับ setup วันนี้ก็พิเศษเหมือนกัน
อ่า
เราได้เอฟเฟกต์มาใหม่นะครับ แล้วก็อ่ะเริ่มจากสายแจ็ค
เหมือนเดิมครับผม
Steel Cable นะครับ เข้ามาที่อันนี้เป็นบอร์ดเล็กพี่บอยเหมือนเดิม แต่ว่าเสียงแตกวันนี้จะพิเศษ
สองก้อนเลย
ก็เริ่มจาก Polytune Mini 2 นะครับ แล้วก็ Overdrive วันนี้เราเป็น Cornerstone จากประเทศอิตาลีนะครับ รุ่น Antique
เป็น
Classic Drive เวอร์ชัน 2 ซึ่งตัวนี้พิเศษตรงที่เขาออกแบบให้เหมือนว่าเอาตระกูล
เวอร์ชัน2ด้วย
TS หรือ Tube Screamer เนี่ย
ที่ดังๆ
มาอยู่ในนี้ให้หมด
ส่วนต่อเลย
เป็น Distortion นะครับ ตัวโปรดของพี่บอย เป็น
RD Compact ครับผม
Hot Rod นะครับ
Hot Rod ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับผม
เหมือนกัน
เป็นก้อนเล็ก ย่อจากก้อนใหญ่ลงมา
ครับ ก็เสียงเรียกว่า
ตัวนี้ก็มีขายเหมือนกันครับผม
เสียงสุดติ่งนะ
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลย
ครับ แล้วก็มาที่
ส่วนมาก chorus delay
Chorus Delay
ส่วน amp เราก็จะใช้เป็น Iridium เหมือนเดิมครับผม
Strymon Iridium
Strymon Iridium เป็น Fender นะครับผม Cab B แล้วก็มาที่
JDI
JDI แล้วยิงออกเข้า sound card เลยครับผม
ครับผม
ไปฟังเสียงกันเลยครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มลองเสียงกันดูพี่ เริ่มจาก Clean Overdrive แล้วก็ Distortion
เหมือนเดิมครับผม
จากที่ลองพี่บอยเซตเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยอันนี้
ก็คือสายจากโรงงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็น D'Addario
เบอร์ 10
เบอร์ 10 มานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้พี่บอยเซตสปริงเหลือประมาณ 2 ตัวเนาะ
2 ตัวผมถอดสปริงออก1ตัวเพื่อความให้ feeling ของคันโยกมันนิ่มขึ้นเหมือนเดิม
ทิ้งระเบิดเดี๋ยวจะมีทิ้งระเบิด
ทิ้ง bomb ตูมตูมตูม
เพราะว่าค่อนข้างจะเสถียรอยู่ด้วยที่มันเป็น locking tuner ด้วยครับ
ถูกต้องใช่ครับก็ไม่เพี้ยนโยกไม่เพี้ยนสบาย
ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็นทีเด็ดเลย
เราก็ลืมบอกราคาอีกแล้ว
เออ ใช่
โอ้โห
เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
12,000 บาทครับผม ถ้าเกิดสั่งซื้อกับทางร้านก็ set up ฟรีให้เลยครับผม
โอเคครับอ่ะฟังเสียงเลยดีกว่าบาย
เสียง clean
เรียกได้ว่าใช้ได้ทุก
แกลก
position
ใช่ครับผมและเดี๋ยวผมย้ำนิดนึงก็คือ5แก๊กของตัวเนี้ย
ครับ อืม
จะไม่จี่เลยซักแก๊กเลยนะครับผม
เพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่าอย่างแก๊ก2แล้วกันจาก neck
อืม ครับ
น้ำจาก neck ก็คือตัวที่เป็น parallel ตัว full hum เนี่ยครับ มันจะทำงานเป็น2คอยเสียงคล้ายๆกับ single coil ที่เราฟังไปเพราะฉะนั้นมันจะไม่จี่ครับผมแต่เป็นการต่อที่อีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
เป็นต่อ parallel ส่วนตัวหน้าสุดก็จะเป็นต่อแบบซีรีส์ก็จะไม่จี่แก๊ก2 1 2ไม่จี่ละ3เป็น full hum ปุ๊บไม่จี่เหมือนกัน
อืม
แก๊ก4ก็เป็นตัดคอยเป็นใช้2คอยเหมือนกันไม่จี่แก๊กสุดท้ายก็ไม่จี่เท่ากับ5ทางเนี่ยไม่มีแก๊กไหนที่จี่เลยครับเวลาเล่นกับเสียงแตก
อืม อืม ครับ อืม
นี่คือข้อดีจะไม่ใช่วิธีการต่อที่แบบตัดคอยถ้าตัดคอยอ่ะจะจี่
อ่าโอเค
ถ้าเล่นกับเสียงแตกก็จะจี่ใช่
ก็คือเหมือนว่าเขาว่าดีไซน์ออกมาอย่างดีแล้ว
อีกแบบหนึ่งใช่ใช่ใช่
แล้วก็ output ผมว่าค่อนข้างที่จะไปทาง medium to hot ป่ะ
ใช่ถูกต้องครับ
ซึ่งมันกำลังดีนะ
ใช่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแตกกัน
ไม่ต้องแบบว่ามันเหมือนว่า มันไม่ต้องเค้นอะไรมากอ่ะคือแบบว่ามันแบบ
ใช่ มันออกอ่ะ
มันออกแล้วมันไงมันมีความหนา
มีมวลมีทุก
มีมวล
แล้วเขาผมว่าเขาตั้งใจทำ5แก๊กตรงเนี้ยให้ไม่จี่เพราะว่าเหมาะกับชาวล็อก เล่นกับ high gain เล่นกับ overdrive ก็
ด้วย อืม อืม
ทุกแก๊กก็จะไม่มีเสียงรบกวนเลยก็ดีมาก
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ
ค่อนข้างว่าออกแบบมาดีมาก
ลองมาเป็นแบบว่าเป็น เสียงที่มันแบบว่าเพราะๆหน่อยไหมพี่คลีนเพราะๆหน่อยคลีนเพราะๆหน่อย
overdrive เอา clean นะ แจ่ม
โอ้โหแล้ว sustain
คือดี
ดี อาจจะเพราะว่าอ่ะอย่าง roasted อ่ะการเอาไป ไม้ไป
อบอ่ะ
อบไปเผาให้มันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ย
ใช่
มันจะมีความ stable ของไม้มากขึ้นแล้วก็ให้ความนิ่ง
ถูกต้องแล้วก็ ถูก
ไม้มันจะแข็งแรงขึ้นด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วก็รีดความชื้นออกพอไม้แห้งปุ๊บมันก็จะลั่นหมายความว่าการตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนมันก็จะดีครับผม
อืม อืม
มันก็จะสั่นดี ใช่
อืมลองเป็นแก๊กเอานะแก๊ก Tele เป็นแบบเป็น picking หน่อย
อ่าใช่ใช่ ก็จะเป็น feel แบบทแวงทแวงนิดนึงครับมีความแบบทแวงแบบ Tele ป๋องป๋อง
อืม ใช่ใช่ใส ปองปอง
ใช่
โอเคอ่ะ overdrive ดีกว่าเป็นCornerstone นะครับ Antique Classic Drive Version 2 นะครับผมอ่ะ
อ่าเรียบร้อย overdrive
เนื้อเสียง
ดี
ปรับได้กว้างนะครับสำหรับไอ้
ใช่ครับ
Cornerstone ตัวเนี้ย range gain มันจะมีความเยอะกว่า TS ทั่วไป
ใช่
ก็ตาม ให้มันการใช้งานให้เหมาะกับสมัยใหม่หน่อยนะฮะ
ใช่
โอเค ต่อไปเป็น distortion เลยไหมพี่
เอาละเดือดแล้ว
เดือดแน่นอนนะ
เดือดแล้วอันนี้
ก็คือมันก็ไม่ได้ ทำมาสำหรับชาวล็อกซะทีเดียวเนาะ
ใช่
ก็คือแบบอย่างที่ผมเล่นไปเมื่อกี้มันก็ overall
ใช่ถูกต้อง
โอเค จัดไปครับ distortion ต่อไปเป็นแก้วผสม ให้โทนแบบพวก Periphery พวก
ที่เป็น modern
Iron Marshall อะไรพวกนั้น
modern ที่มันจะมีความแบบทแวงป้องป้องอยู่
พวกกับ djent นิดๆ
ใช่
โอเคต่อไปเป็นผสมนะครับ แล้วก็แก๊กนี้ เป็น parallel
ใช่ครับผม
ตัวนี้ครับ ไม่ได้หนาตึบ
ใช่
มากแต่ว่ามีความชัด
ถูกต้องแล้วก็
ที่มันพอดีพอดีอยู่
มี เนื้อกลางที่พอดีใช้งานแบบว่ามีเนื้อมีหนังอ่ะ
อาจจะเพราะว่าเป็นbody Alder แล้วก็เป็นคอขาวเลยครับ
Alder ด้วยใช่ ใช่ครับ
Test คันโยกหน่อยพี่
อ่ะจัดไป ขอแบบทิ้งบอมแบบตุ้ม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 
ทิ้งบอมนะ
เหลือไม่มีเพี้ยนครับผม
ทิ้งระเบิดได้หลายหลายดอก
ตูมตามตูมตามกันเลยอ่ะโอ้
ตูมตาม นึกว่าอยู่ Area 51
<laughs>
แล้วก็มันไม่ค่อยเพี้ยนนะ
ใช่ไม่เพี้ยน
เพี้ยนน้อยนะเพราะว่าอันนี้เพิ่งเซ็ตด้วยแหละ
ใช่ แล้วก็ลูกบิดล็อกสายอย่างที่ว่าก็คือ
ครับ
องค์ประกอบโดยรวมก็สามารถใช้คันโยกได้แบบ 100% เรียกว่าจะทิ้งบอมตุ้มตุ้มก็ คืนขึ้นมาก็ดีดคอร์ดก็คือเพื่อนไม่หันมองเรียบร้อยแน่นอน
แบบว่าไม่ขับกลับเข้ามาท่อนรอบดีด
แป๊วเพื่อนหันมองเลย
สายสามเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่มีนะครับ อ่ะเรามาสรุปกันดีกว่าพี่
นะ
พี่บอยคิดเห็นกับ JV Custom Mod S HH ตัวนี้ยังไงพี่
โอ้โห
โอ้โหชื่อ
เรียกว่าสำหรับใครที่มองหา Modern Strat ที่เป็นฮัมคู่ในราคาแค่
ไม่เกิน 15,000
ใช่
เก็บไว้อีกประมาณ 2,000 ซื้อกระเป๋าดีๆได้เลย
ใช่ ถูกต้อง ก็คือผมแนะนำเลย มันเฉียบมากแล้วก็ แทบจะไม่ต้องโมเลยเรียกว่าไม่ต้องโมเลยดีกว่าลูกบิดไม่ต้องเปลี่ยนหย่องไม่ต้องเปลี่ยน
จริง จริง
ถ้าเกิดจะไม่ไปยุ่งเดิมๆนี่ก็คือสบายๆแต่ถ้าเกิด ท่านใดอยากโมอยากเอ้ย ผมอยากให้มันแบบสุดกว่านี้ก็ยก ปิกอัพใหม่อีกคู่หนึ่งไปก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่ในราคา 12,000 โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยในรูปแบบเดิมๆนี่ ผมว่าหาสเปคแบบนี้หาคู่เทียบไม่แทบจะไม่ได้แล้วครับมันถูกมากครับ 12,000ได้คอแบบหันคอมาอย่างนี้คือแบบเรียกว่าเกิน
จริง คอแบบ
3A ก็ได้ครับผมเนี่ย
จริงสวนเสือศรีราชายังงงอ่ะ
ใช่ <laughs> คือแค่ถ้าเกิดไปซื้อคอที่เป็นงานอเมริกาอย่างเงี้ยเฉพาะคอแบบนี้ต้องมี 20,000
เฉพาะคอใช่ไหมพี่เพราะว่าอย่างพี่บอยสั่ง
เฉพาะคอต้องมี 20,000
MJT มาขายอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ถ้าเกิดสเปค Alder เงี้ยอย่าง MJT พวก Music ครับ
คล้ายๆลายตัวพี่บอยนะตัวสีดำ Strat อ่ะ
ใช่ ใช่ เนี่ยคือลั่นๆเลย เรียกว่างานก็เนี้ยบ
ครับ
ตามชื่อของ JV ที่
เก็บ fret
เนี้ยบ
เรียกว่ายอดเยี่ยม
ใช่
ไหลลื่น
คือไม่มีที่ตินะครับตัวนี้เรียกว่าแล้ว5ทางสำหรับคนที่ชอบ
ครับ
modern ชาวล็อกที่ใช้กับเขาทำมาเพื่อแบบ เหมาะกับไปทางคนที่ใช้ high gain หรือว่าใช้เสียงแตกครับโดยรวมสมมติเสียงแตก5แก๊กก็คือไม่จี่ก็คือเนี้ยบเป็น modern ที่ลงตัว 100% ใช่
สำหรับผมก็อย่างที่พี่บอยว่าเลย คือ JV Custom เนี่ยเขาน่าจะทำแบ่ง section ได้อย่างชัดเจนนะอย่างตัว
ใช่
Origin S ใช่พี่ตัวแรกที่เป็น Sing Hum มันก็มีความแบบกลางๆที่คนแบบว่าไม่ได้อินทางแนวไหนแนวหนึ่งแต่ว่าต้องใช้งานแบบครอบคลุมอ่ะ
ใช่ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็ตอบโจทย์
ใช่
พอมาเป็นทรง
เทเล
Origin T อ่ะ มันก็ Modern Tele ที่มัน work
ใช่
พอมาเป็นแบบ hum คู่ ก็ตอบโจทย์ที่มันตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจบจริงๆ
ใช่ ใช่
จบได้ในตัวของมันเองโดยไม่ต้องแบบโมก็ได้อะไรเงี้ย
ถูกต้องใช่ คือมันแบบมันเกินคุ้มเลยครับใช้คำว่าเกินคุ้มเลย
ด้วยโทนที่มันแบบทุก position อะอย่างที่ผมบอกคือมันใช้งานได้หมด
ใช่
แล้วว่า ย่านโทน frequency ของมันอะ มันเกลี่ยมาพอดีหมดใช่
พอดี ใช่
น้ำหนักก็กำลังดีประมาณ 3 โล
ดีใช่ครับ
6
กลางๆใช่3 โล 5 3 โล 6 ประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ปรับจาก22เป็น24ก็ลงตัวเพราะว่าชาวฮัมก็ ชอบเป็นพวก24 fret อะไรเงี้ยเป็น modern
ครับ
ใช้เน้นโซโล่หน่อยอะไรเงี้ย ก็คือเรียกว่า ตอนผมเขียนสเปคกับทาง CT ก็ช่วยกันออกแบบกับทาง CT ก็มันเรียกว่ามันลงตัวที่ลงตัวแบบนี้แล้วเรียกว่าเป็น
ครับ
finish ที่ค่อนข้างจะโอเคที่สุดแล้ว
ครับแต่ว่าเรื่องสียังไงก็อาจจะต้องติดตามตอนต่อไปว่าจะมีสีใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่า
ใช่ ตอนนี้ยังมีแค่อยู่สีเดียวเลยครับ
ก็คือ Night Sky เนี่ยครับ แจ่ม
แจ่มมาก
ถ้าใครหากีตาร์ไม่เกิน 15,000
ใช่
ก็เนี่ยนะครับผมแนะนำ JV Custom Mod S HH นะครับ โอเคสำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้พี่
ใช่ครับ
ก็
อย่าลืมถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็
ลำลา
add ไลน์ set up ฟรีด้วยนะครับผม
ครับ
สั่งกับซื้อทางร้านสามารถส่งได้ทุกช่องทาง
แล้วก็ตอนนี้มีครบทุกรุ่นสำหรับ JV Custom ใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
Origin S
Origin T
Origin T แล้วก็ Mod S
Mod SSS
HH โอเคครับ
โอเค
ก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมาก
ใช่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Boy59 ทั้ง YouTube IG แล้วก็ Facebook ด้วยครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งทุกช่องทางด้วยครับกดไปกดให้หมด
เป็นบุ๊ก
รับรองว่ามี ทุก3วันผมจะลงคลิปทุก3วันครับผม
อย่ากดบล็อกก็พอ
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ไปแล้วครับ
นี่ครับ
ครับ